วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนผมนะครับ อีกสวนหนึ่งนะครับ สวนนี้ก็เป็นสวนแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่ามะม่วงยักษ์มันแล้วก็มหาชนกของผมเนี่ยดอกหรือยังนะครับ ถ้าเริ่มดอกผมก็ต้องพ่นยาแล้วนะครับ ยังไงเราไปดูว่าดอกหรือยังนะครับ ถ้าดอกออกผมต้องลงไปหายามาพ่นมันนะครับ ยังไงก็ไปดูกันนะครับ ดูต้นนี้ก่อนนะครับ โอ้เริ่มแตกแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์มันนะครับผม ส่วนนี้ก็อะโวคาโดก็3 ปีนะครับ ยังไม่มีผลเลยนะครับผม ถ้าเพราะว่าผมยังไม่ได้ทาบกิ่งนะครับ เอาต้นที่มีผลแล้วมาทาบนี้ประมาณ 4-5 ปีก็จะได้ออกผลนะครับ ที่ยังไม่ได้ทาบก็ประมาณ 7-8 ปีนั่นนะครับ ยังไงเราไปดูมะม่วงก่อนนะครับ ว้าว ต้นนี้เริ่มโผล่แล้วครับ รู้สึกว่ามีหนอนอยู่นะครับผม ต้นนี้ก็ยักษ์มันนะครับ นี่นะครับ โอ้ย ส่วนยักษ์มันนี่ก็ประมาณ3 ปีหรือ2 ปีก็ได้เก็บแล้วนะครับ ต้นนี้ว่าไง ต้นนี้ก็ยังไม่ออก นี่ก็เริ่มแตกตาหน่อยละต้นนี้เป็นต้นมหาชนกนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ออกใบหนุ่มนะครับ รู้สึกว่ามีหนอนมากินมันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แมงบ้งตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวยังไงผมต้องกำจัดมันแล้วนะครับต้นนี้ก็มะม่วงยักษ์มันนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มแตกตานะครับ ก็เริ่มนะครับต้นนี้ก็ เป็นยักษ์มันนะครับ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ออกใบหนุ่มนะครับ มัน ออกไม่เสมอกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับสวนผม ส่วนต้นนี้ก็มะม่วง R2 ของผมนะครับ อันนี้ใบหรือว่าดอกครับ ไงเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ดอกมันนะครับ จะเห็นมีอยู่จุดขาวๆอยู่ข้างๆนะครับผม ต้นนี้ก็มะม่วง R2 นะครับ ส่วนลิ้นจี่จักรพรรดิก็ยังนะครับ เดี๋ยวเดือนมกราสิ้นเดือนมกราหรือว่า มกรานี่คงรู้นะครับ นี่ก็เป็น มะม่วงยักษ์มันนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดอกเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ดอกทุกกิ่งนะครับต้นนี้ สวนผมก็ชันแบบนี้นะครับ แต่ก็พอไปมาสะดวกอยู่นะครับผม ต้นนี้เป็นมหาชนกนะท่านผู้ชม ยังไม่มีการแตกใบเลยนะครับ เดี๋ยวพ่นยาก่อนนะครับผม ก็มา ผสมยานะครับ ผมก็ใช้ เป็นโบโดโยกนะครับ นี่นะครับผม ส่วนเราจะผสมยา เป็นยา ฆ่าแมลงนะครับท่านผู้ชม เราต้องเซฟตัวเองให้ดีนะครับ อันตรายอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ อันนี้ผมทำมา 90 ซีซีนะครับท่านผู้ชม จากนั้นผมก็ ตักน้ำนะครับ อันนี้ก็ผมฉีด 20 ลิตรนะท่านผู้ชมถังนี้ก็ อันนี้ก็ขึ้นมาถึง กระท่อมนี้แล้วนะครับ ก็ เป็นโบโดโยกนะท่านผู้ชม ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ ที่พ่นยาเราต้อง พ่นมันให้มันทั่วนะครับ แล้วก็พ่นขึ้น ข้างล่างใบบางที พวกหนอนมันจะอยู่ ข้างล่างนี้นะครับ เราต้องฉีด มันทั่วๆนะครับ การทำสวนก็ลำบากนะท่านผู้ชม กว่าจะได้ผลผลิต ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลายาวนานนะครับ เวลาท่านผู้ชมอยากกินมะม่วงก็อย่าไปต่อราคานะครับท่านผู้ชม สงสารกันบ้างนะครับ พูดคนนี้หนังก็ ต้นนี้ก็ ฝรั่งกิมจูนะครับ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ 4-5 ลูกอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ พ่นเสร็จแล้วท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปานะครับ ขอบคุณมากครับ